รองผอรมนภาคสี่ส่วนหน้านะคะได้มีการประชุมพิจารณาระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการจับกุมนะคะแล้วก็ควบคุมตัวตามอำนาจกฎหมายความมั่นคงค่ะ จากประเด็นปัญหาอุปสรรคแล้วก็ข้อขัดข้องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการจับกุมควบคุมตัวตามกฎหมายนะคะความมั่นคงที่ไม่ทันสมัยในปัจจุบันล่าสุดค่ะพลตรีกรกฎผู้โชตินะคะผู้อำนวยเอ่อขออภัยค่ะรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าพร้อมด้วยผู้แทนหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่แล้วก็ส่วนที่เกี่ยวข้องมาร่วมการพิจารณาระเบียบวาระต่างๆเพื่อเป็นการนำปัญหานะคะมาแก้ไขให้ทันกับสมัยแล้วก็สอดคล้องกับกฎหมายที่บังคับใช้ในปัจจุบันโดยไม่เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติของหน่วยในพื้นที่ค่ะ
ซึ่งที่ประชุมได้มีการชี้แจงปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับระเบียบในการตรวจค้นและการควบคุมตัวบุคคลที่ต้องสงสัยตามพรบกฎอัยการศึกและพรกการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินที่ตรวจพบพร้อมหารือกับส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อกำหนดแนวทางให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันนำไปสู่การปฏิบัติที่มีประสิทธิภาพต่อไปค่ะ